โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มไลค์โพสต์ต่างชาตินะครับของ Facebook นะแบบง่ายๆนะครับอ่าก็ตอนแรกก็ให้มาที่หน้าเว็บไซต์ LikeKM ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็ติ๊กในช่องเจ็ดตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะอ่าหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะอ่าหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับให้ทุกคนไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับสามารถเลือกดูได้เลยนะหมวดหมู่พวกนี้อ่าผมจะเลือกเป็นตัว Facebook ตัวบริการดีที่สุดเลยครับตัวแรกนะแล้วกดเข้าไปนะแล้วก็เลือกบริการอีกรอบหนึ่งครับจะมีบริการถูกใจเพื่อติดตามเฟซไลค์เพจรวมติดตามแฟนเพจก็สามารถเลือกดูได้นะพวกนี้ผมจะเลือกเป็นไลค์โพสถูกใจโพสอันแรกเลยนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ให้ทุกคนอ่านคำอธิบายก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับตรงนี้ลิงก์เกาลิงก์ให้ไปที่หน้า Facebook ของเองได้เลยนะครับแล้วก็เลือกโพสที่เราต้องการปั๊มนะผมจะเลือกเป็นโพสนี้นะครับอาจจะลืมโพสเป็นสาธารณะด้วยนะงั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะครับผมก็จะกดตรงเวลานะแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับคัดลอกเสร็จมาวางในส่วนของลิงก์นะครับตรงนี้อ่าแล้วก็เลือกปริมาณนะขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับสูงสุดคือ สามพัน นะผมจะปั๊มขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยนะผมจะปั๊มสักหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยก็ห้าบาทเท่านั้นครับถูกมากเลยนะกดสั่งซื้อเลยอ่าระบบไปรับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับรหัสสองหกแปดหนึ่งนะครับวิธีเช็คสถานะนะให้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เช็ครหัสตรงนี้นะสองหกแปดหนึ่งนะครับสถานะรอดำเนินการอยู่นะครับตรงนี้อ่าสำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่เคยเติมเงินนะครับคลิกที่เติมเงินก่อนนะครับนี่นะแล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับมีสามช่องทางให้เลือกนะสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ซองเปล่านะใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดสามารถเช็คได้ที่นี่ทุกบริการเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะสามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วนะครับสามารถแจ้งยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งได้เลยนะสำหรับใครที่ยอดไม่ขึ้นให้ใส่รหัสการสั่งซื้อไปด้วยนะครับตรงนี้นะจะมีบอกทุกบริการนะตรงนี้กลับมาดูหน้าเฟซเราดีกว่านะอ่ายอดไลค์จะไม่ขึ้นแล้วผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์ต่างชาติมันขึ้นเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ยอดไลค์ที่เราปั๊มไปก็ขึ้นเรียบร้อยนะไปไปห้าสิบไลค์นะครับเป็นไลค์ต่างชาตินะนี่เรียบร้อยละขึ้นเรียบร้อยนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการปั้มไลค์ต่างชาติของ Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ